สวัสดีครับ Kom CoRn กลับมาแล้วตามที่คอนเทนต์ขยะ EP 0ได้อธิบายว่า เวลาไม่มี แต่ก็พอ มีเวลาก็จัดให้นะครับ วันนี้อธิบายนิดนึง โทรศัพท์เครื่องนี้ ไปแล้วครับ P20 Pro ซื้อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว เป็นอีกกล้องหนึ่งที่ผมใช้ถ่ายประจำนะครับ แต่ติดปัญหาว่า มันตกแตกพอตกแตกแรกๆก็ยังใช้งานได้ครับ แต่ตอนนี้ ไม่ได้ละชาร์จไม่เข้าแล้ว ลองดูอีกทีนึงว่ามันจะพอจะฟื้นขึ้นได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็จำเป็นว่ามุมกล้องก็ต้องใช้เครื่องเดียวในการถ่ายนะครับ ขออภัยนิดนึง อันนี้คือ ของเดิมจาก EP ที่ 5 ที่ผมทดลองไปแล้วปรากฏว่า มันลืมทดลอง การจุดเผาไหม้ของระหว่างดินประสิวกับกำมะถัน ดังนั้นจะเทสให้ดูนะครับ เป็นยังไงบ้างมาดูกัน ครับ ตอนนี้ผมมีดินประสิวกับกำมะถันแล้ว ทีนี้ผมจะคนมาผสมกันให้ดู ไม่มีอัตราส่วนนะครับ ผสมกันเฉยๆนี่แหละ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ ผมจะใช้ไฟนี้นะครับ ไฟตัวนี้ เพราะว่า ใช้ธูปแล้วปรากฏว่า มันได้คาร์บอนมาจากธูป ทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ ดังนั้นผมจะใช้ตัวนี้ ที่จะไม่มีคาร์บอนออกมานะครับ อ่ะจุดเลย โอเคนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นการหลอมเหลว ของทั้งดินประสิวและก็กำมะถัน ซึ่งไม่ติดไฟ เห็นไหมครับ ดังนั้นก็ยืนยันคำเดิมครับ ดินประสิวไม่ติดไฟกำมะถันไม่ติดไฟ จะติดไฟได้ก็ต่อเมื่อ ดินประสิวมีถ่าน หรือมีทั้งกำมะถันด้วยแค่นั้นนะครับ คลิปนี้จบแค่นี้ สวัสดีครับ